สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มียามาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมันจะบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดนะครับเอมีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะครับก็ตลาดคำเตยก็เปิดทุกวันศุกร์นะครับเปิดทุกวันศุกร์นะครับ นะครับ บางบางที่ นะครับ เอฟ ซี ถามมาตลาด มีมือใดแน่นะครับก็ตอบยากอยู่เด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าตลาดมีทุกมือนะครับแต่ว่านะครับตลาดเปิดมือแล้วอาทิตย์ละวันนะครับ มันกระจายตัวกันอยู่ไปแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าอยากไปถ้าอยากเบิ่งอีหลีก็มีทุกมือครับนะครับ ตลาดมีทุกวันนะครับแต่ว่ากระจายตัวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับบางตลาดก็เปิดสองมือก็มีนะครับแต่ว่าตลาดส่วนใหญ่นะครับจะเปิด อาทิตย์ละวันนะครับอาทิตย์ละวันนะครับ เพิ่นให้ราคากันอยู่เพิ่นเปิดไว้หมื่นสามหมื่นสี่นะครับ ราคาจริงเนี่ยนะครับสิได้กันอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยครับ เต็มที่นะครับเอางัวแม่แยกลูกทองว่างงัวโค้งสูงร้อยสี่สิบก็ยังอยู่ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับอยู่ตลาดนะครับ จุงนี่เดี๋ยวมินพายางรอเบิ่งทาง นี่นะ งัวเล่มันก็มีอยู่งัวเล่ บักผูใหญ่เพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ คนนั้นเดี๋ยวเวียดนามในห้างเวียดนามซื้อแล้วงัวเนื้ออยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งภาพไปเบิ่งในห้างเวียดนามซื้องัวเนื้อจะเข้ากันนะครับ เดี๋ยวนะครับภาพภาพเห็นแต่เวียดนามซื้อควายนะครับ เห็นแต่เวียดนามซื้อควายเดี๋ยวเบิ่งเวียดนามซื้องัวเบิ่งกันนะครับ ครับ ในห้างเวียดนามซื้องัวเบิ่งกันนะเป็นจังไดนะครับ มันสิให้นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับเนื้อเนียนๆใหญ่ๆครับ ตื่นสนามบ่เคยเข้าสนาม มันห่าวนะพี่น้องครับเห็นตัวแม่หลายเนาะ หนุ่มน้อยสูงร้อยห้าสิบนะครับหนุ่มน้อยสูงร้อยห้าสิบอ้วนๆนะ ในห้างเวียดนามเพิ่นกำลังเคาะราคาอยู่นะครับ ครับ
เซิ่งแล้วเอาไปใช้กับเอาไปบันแต่ว่าขันบอลนี่เซิ่งจะมาขวางหน้าคอยโลด
ห่าว เวียดให้ เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดราคาไว้นะครับ ในในห้อยเพิ่นเปิดราคาไว้ห้าหมื่นครับห้าหมื่นกว่านะครับ ครับในห้างเวียดนามให้สี่หมื่นห้า
ห้าหมื่นกว่า โอ้ยไปเห็นแล้วลูกน้องดึงแขนไว้กับโบโยเนาะจักจกสงตะหึงแล้วเนาะ
เนื้อแน่นๆนะ ครับ ครับในห้างเวียดนามกำลังซื้ออยู่นะครับ คุณชัยทุมพรสวัสดีนะครับนะครับมีแต่ตัวงามนะครับขอบคุณหลายๆนะครับแวะมากำลังใจทุกคนครับ
เห็นอยู่ไหนก็ซื้อรวดนี่สามสองเขาว่าก็ซื้อสามสาม
ในห้าง ครับอืม
หมดอ่ะกำไรหมดอ่ะกำไรตัวละหมื่นโอ้ยหมดแล้ว
เราในในหอยเพิ่นหยอกกัน <laughs> ในหอยเพิ่นหยอกกันนะครับ ครับบอกผูยังไงอ่า ในห้างเวียดนามให้สี่หมื่นห้านะครับ ราคานี่นะครับ อ่าผู้ใดมีงัวผู้ตัวใหญ่ๆกับ นะครับเป็นราคาอยู่เด้อพี่น้องครับ งัวผู้ตัวอ้วนเด้อนะครับ งัวผู้ใหญ่ก็ต้องเบิ่งโครงสร้างนำเด้อใหญ่ๆแบบนี้ก็บ่ได้บ่ได้ ในห้าง ไปเบิ่งเลขกันนะพี่น้อง
แม่นเดียวน้ำเบิดสิบหกครับ
หมื่นหกแม่แต่แม่
ผม เพิ่นให้สิบห้าแต่ว่าผมสิเอาสิบหกมันสิไปติดลูกมันหลายลูกมันเขาเจ้าก็ให้
ติดลูกนะติดลูก
ลูกมันเขาเจ้าก็ให้แค่สองพัน
หมื่นสองลูกเอา
นะ
ถ้าถ้ายกโคมเลย จ่ายกี่บาทครับยกโคม
โอ้มีสามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองสัญญาณครับเอามือนี้บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายก็คึกคักคือเก่าทุกคนนะครับ คุณพ่ออาทิตย์เพิ่นก็มา เฮ็ด เขียนใบให้คือเก่าแล้วพี่น้องครับ คุณพ่อเจ้าของสนามเพิ่นก็มาเขียนใบให้นะมื้อนี้มีทีมงานมาสามคนเลยนะครับ
มื้อนี้เป็นเพราะว่าแพ้ๆยังไงแต่ว่าคันไปครอบหูยับใช้บายใช้ได้เบิดเลยแม่มัน
ครับ
มันตื่นนะ
เพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ เพิ่นสิแยกแม่แยกลูกกันครับ แต่ว่ายาวเด้อพี่น้องกล้ามเนื้อใส่ได้เด้อนะครับเอานะครับ ครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากเลี้ยงชาโลเล่เด้อพี่น้องพยายามเบิ่งทรงแบบนี้เด้อพี่น้องครับ กล้ามเนื้อมันได้นะครับกล้ามเนื้อมันดีนะพี่น้องครับ บางที่ซื้อไปจ่อยๆนะครับมันเป็นจ่อยๆมันเป็นนั่นนี่นะ ครับ นี่เลี้ยงแบบนี้มันจังสิมีเนื้อมีหนังแน่นอนนะครับ มันยังสิไปได้นะครับ ไปย่างเบิ่งว่างามเอิ้นนี่แดงๆงามๆมีคนขายบ่เนาะ แดงๆงามๆมีคนขายบ่เนาะนะ สูงเลย แดงๆงามๆแม่นบ่ครับเนี่ย
งานครับ
ขายจักบาทนะครับเนี่ย
แปดพันหมื่น
หมื่นแปดโอ้ใหญ่งามๆนะแดงดีนะแดงดีนะ ติดหูมาหน่อยนึงครับสูงร้อยสี่สิบกว่า หมื่นแปด แดงดีครับหมื่นแปด ราคาเปิดอยู่ตลาดนะเอาถ้าไปซื้อน้ำบ้านก็ซื้อหมื่น ครับหน่อยๆหนึ่งนะเอาพอพอได้พอได้คำนวณราคาได้นะครับ อ่ายังขาดน้ำเลี้ยงอยู่แต่ว่าโครงสร้างดีนะครับเครื่องดำนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ ติดหูมาหน่อยนึงนะครับชื่อ ที่ใหญ่เบอร์เรื่องอยู่นะครับหมื่นแปดพันใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
สามเก้าศูนย์สาม
สามเก้าศูนย์สามนะครับสนใจโทรมาสอบถามเลย ครับ ใหญ่ยาวใหญ่ยาวงาม หมื่นแปดสาว เอาทายางงามอยู่นะครับทายางงามอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นงัวโค้งสางอยู่ นิ่งอยู่เด้แต่ว่าอากาศมันอากาศมันครึ้มครับ ครับ นะครับ เบิ่ง เบิ่งงัวงัวมุม งัวขาวบด งัวมุมงัวมุมเอองัวงัวเท่า แม่เท่าพี่น้อง นะ กำลังขึ้นอยู่นะ ครับ งัวเท่า เสื่องหรือเปล่าครับนี่
ฮะ
ผสมไปครับเนี่ย
ยังยังไม่ได้สมยังทันที่ผสมเป็นเม่นแล้ว
มันไม่ผสมกำลังกำลังขึ้น เป็นกำลังขึ้นอยู่นะครับครับ เปิดราคาอะไรเป็นเดือนนึง
เปิดราคาหมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องเอาใหญ่เลยสูงร้อยแต่ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้านะครับ งัวเท่าบดนะพร้อมผสม บือเรื่องมีอยู่บือเรื่องดีหนังหนาดีนะงัวเต็มอยู่ครับ หมื่นเปียก อ่ะสำหรับสายงัวเท่าบดงัวเท่าบดหน้าดำขาดำครับ ครับขาดำ
สองหมื่นแล้วก็ค่อยเกี่ยวว่าเราต่อดูเราสิเว้าโดนอยู่
นะครับ ป๋าเป็นไทยราคามันต่อราคาเนี่ย
เอาความเกลียดจังไหนเนี่ยเพราะแต่ค่า ไปไว้เนี่ยพ่อ ไว้น้ำขายน้ำมัน
เป็นแต่คือป่ะ ครับ เอา พวกป๋ามันมาให้ขาดกัน เปิด เพิ่นเปิดให้สองหมื่นเพิ่นต่อหมื่นห้าได้ป่ะสัน เพิ่นเปิด ครับหมื่น เพิ่นเพิ่นต่อเพิ่นต่อมีคนมาต่อหมื่นห้าได้หลายสันนะครับนะนะนายห้อยเพิ่นว่านะครับ สูงนี่พี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้าบวกแต่ร้อยห้านะครับอนาคตร้อยห้าสิบบวกนะครับ พร้อมผสมนะครับสาวพร้อมผสม จมูกมีอมเสือกหน่อยนึงนะครับ จมูกอมเข้านี่นะครับให้ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์สนใจเข้ามาสอบถามนะ
จังหวัดไป ที่รถห้องแปดพันห้าพอ ได้บ่หรอ
เท่าบดเท่าบดนะครับ
บ่ได้คุณพ่อ
ว่าเท่า
ยับขึ้นไปอีกยับขึ้นไปอีกแน่
อืม
ยับเอายับกระซื้อเท่านั้น
อืม
ยากครับเจ้า
นะ
ใจให้หลังกัน
วางเสือกนะ วางเสือกนะ อืม มันให้ราคากันดีนะครับ งัว งัวเหลืองนะครับงัวเหลืองเบิ่งแต่งัว งัวดำ กัดอ่า ครับแองกัดขนดำไม่มีเขา กัด กัดแม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก สองหมื่นนะครับกัดแม่ลูก สองหมื่น นะครับ มีต่อได้หลายดอกพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ กัดแม่ลูกนะครับ ครับ แม่ลูกสองหมื่นสันนะ แม่ลูกลูกแม่นี่ครับ ลูกแดงดำนะครับ แม่ออกดำเข้มนะครับ ลูกออกสีช็อกโกแลตนะครับ ลูกตัวสีช็อกโกแลตนะครับ เอากัดนะครับ บ่ค่อยดีนะครับด่วนๆ